รีวิวกล่องเอลซ่าจะมีกล่องเดียวคือเดามาเก็บได้ไหมแก็ตรงนั้นจะต้องมาดูกันโอุ้ยเปิดกลั้นได้ไรได้ไรนี่หยากรุ้นลุ้นกำมาลุ้นกันสตาร์โอเคทุกคนก็เก็ออกมาได้แค่นี้นะคะได้อันนี้ได้แค่นนี้ ขอตัวไปกินก่อนนะเขาขอตัวไปเล่นด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังจะแต่ว่าต้องแกะอันนี้แกะให้ดูนะคะค่อยแกะอันนี้กินเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แกะอันนี้เฮ้ยมันจะโตมันจะโตเฮ้ยได้ได้ไหมแกะได้ได้แล้วอันนี้คะเหมือนสร้อยพี่แฝงเลยเอ้าตัวเอลซ่าไปไหนไหนอ่ะเธอนั่งขาไงอันน่า ได้แอนนาเดี๋ยวให้ก้มดูก่อนแอนนา